สวัสดีครับ ผมนายปัญจทองคำครูกศนตำบลนางตะเคียน สังกัดกศนอำเภอเมืองสมุทรสงคราม วันนี้นะครับจะมาสาธิตนะครับ การทำจรวดขวดน้ำนะครับ ซึ่งอยู่ในหมวดวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ ในบทที่ สิบสอง แรงและการเคลื่อนที่ในสองหัวข้อนะครับ คือเรื่องแรงและการเคลื่อนที่ และความเร็วแล้วก็ความเร่งนะครับ สำหรับอุปกรณ์นะครับในการทำจรวดขวดน้ำนะครับ ก็มีดังต่อไปนี้ และแรกเลยก็คือขวดน้ำนะครับ ขนาด หนึ่งจุดสี่ห้า ลิตรจำนวน สอง ขวดนะครับ ฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ ฟิวเจอร์บอร์ดซึ่งจะตัดซึ่งจะใช้ในการที่จะทำปีกแล้วก็หางของจรวดนะครับ นะครับ ดินน้ำมันนะครับ ดินน้ำมัน นะครับ แล็กซีนนะครับ แล้วก็สกอตเทปใส อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ก็มีคัตเตอร์นะ กรรไกรนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของอ่าส่วนที่จะใช้ในการยิงจรวดนะครับ ก็จะมีฐานยิงจรวดนะครับ เป็นที่ตั้งสำหรับ ยิงจรวดนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเครื่อง นะครับสูบลมไฟฟ้านะครับ นี่คือวัสดุอุปกรณ์ที่จะใช้ในการทำจรวดในวันนี้นะครับ มาดูขั้นตอนการทำเลยนะครับ ขวดน้ำสองขวดที่เรานำมานะครับ ขวดที่หนึ่งนะครับ จะเป็นคล้ายๆเป็นตัวจรวดนะ จะทำเป็นตัวจรวด ส่วนขวดน้ำใบที่สองนะครับ เราจะนำมาสำหรับทำเป็นหัวจรวด ซึ่งเราจะต้องตัดให้ได้ขนาดหนึ่งในสามนะครับ การตัดนะครับ เราก็อาจจะใช้คัตเตอร์นี่แหละนะ วัดขนาดไปคร่าวๆว่าความกว้างนะครับ ของส่วนหัวจรวดเนี่ยจะต้องจะต้องสวมได้กับส่วนที่เป็นส่วนท้ายของขวดที่หนึ่งซึ่งจะทำเป็นตัวจรวดนะครับ ซึ่งเรานะครับก็ได้ทำการตัดมานะครับ ได้ประมาณนี้นะ ลักษณะประมาณนี้นะครับ จะมีลักษณะที่เป็นหัวจรวดนะครับ นะครับ ซึ่งมีความกว้างที่สามารถจะสวมเข้ากับตรงนี้ได้นะ แต่ก่อนที่เราจะสวมนะครับ เราก็ต้องนำดินน้ำมันนะ มาอุดใส่นะครับ ช่วงนี้นะครับ เพื่อให้มีน้ำหนักของหัวจรวดนั้นมีน้ำหนักก่อนนะครับ มีน้ำหนักก่อน นะครับ พอเรียบร้อยเสร็จนะครับ เราก็สวมเข้ากับ นะสวมเข้ากับขวดใบที่หนึ่ง นะสวมเข้ากับขวดใบที่หนึ่ง นะครับ อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ได้ให้ได้ลักษณะที่มัน สนิทนะครับ แล้วก็ มีความสมดุลกัน หลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้นเราก็ จะนำ แล็กซีนนะครับ ซีน เราเตรียมไว้นะครับ เรามาพันนะครับพันรอบไอ้ตรงส่วนที่เรานะครับนำหัวจรวดมา ประกบกับ ส่วนท้ายของขวดใบที่หนึ่งซึ่งเป็นตัวจรวดนะครับ เราก็จะได้ ลักษณะ เรียกว่าลักษณะ นะลักษณะ แล้วก็พยายามรีดให้เนียนนะครับรีดให้เนียนครับหลังจากนั้นเราก็ใช้สกอตเทปใส อัดนะครับเพื่อให้มันมีความแน่นมากขึ้นนะครับแน่นมากขึ้นนะครับ ทำไป ต่อไปนะครับ เราได้หัวจรวดเรียบร้อยนะครับได้ตัวจรวดเรียบร้อยหลังจากนั้นเราก็มาทำ ส่วนที่เป็นปีกแล้วก็หางของจรวดนะครับแล้วก็ตัดนะฟิวเจอร์บอร์ดนะครับขึ้นมาสามชิ้นขนาดก็เท่ากับสี่คูณเจ็ดนิ้วนะครับแต่ส่วนปลายเราตัดออกสักนิ้วหนึ่งก็จะเหลือสี่คูณหกนะครับ เพื่อเพื่อเราจะใช้พื้นที่ในการที่ตรงนี้ตัดนะครับ ตัดเข้าไปนะครับให้เป็นลักษณะที่ว่าประมาณสักครึ่งนิ้วนะครับ นะตัดเข้าไปประมาณครึ่งนิ้วนะครับก็จะได้ลักษณะเพื่อจะใช้พับ พับเพื่อเราสามารถจะติดเข้ากับ ส่วนที่เป็นลำส่วนที่เป็นส่วนท้ายของของจรวดได้นะครับ พอติดเรียบร้อยนะครับติดเรียบร้อยก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะจรวดที่ได้ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ นะครับส่วนปีกอันนี้คือปีกสองข้างอันนี้คือส่วนที่เป็นเป็นหางนะครับก็จะได้จรวดขวดน้ำที่สมบูรณ์แบบนี้ นะครับ เดี๋ยวเราไปไปทดลองยิงจรวดกันต่อไปนะครับครับ ครับในช่วงเวลานี้เป็นช่วงของการที่เราจะทดลองการยิงจรวดจากที่เราได้ทำมาเรียบร้อยแล้วครับจรวดอันนี้นะครับเราใส่น้ำขนาดหนึ่งในสามของตัวจรวดนะครับหลังจากนั้นเราก็มาเสียบเข้ากับแท่นยิงนะให้ได้มุมสี่สิบห้าองศานะครับพอเรียบร้อยแล้วเราก็นะครับขั้นตอนในการที่เราจะสูบลมนะครับเข้าไปใน ตัวจรวดนะครับเพื่อให้มีแรงอัดเข้าไปพอเข้าลมได้ที่เราก็ยิงลงไปเลยนะครับมันก็จะได้ระยะทางนะครับตามที่ซึ่งระยะทางที่เราได้มานะครับเราก็ต้องมีการวัดว่าได้ระยะทางเท่าไหร่แล้วก็จำนวนเวลาที่เราใช้ในการเดินทางจากที่เราปล่อยจรวดไปถึงปลายทางว่าใช้เวลาเท่าไหร่เพื่อเราจะไปคำนวณถึงอัตราความเร็วแล้วก็ความเร่งของอ่าของจรวดอันนี้นะครับต่อไปครับ ครับในช่วงต่อไปนี้ก็เป็นช่วงการหาอัตราความเร็วนะครับเราแทนค่าสูตรด้วยอัตราความเร็ว เท่ากับระยะทางหารด้วยเวลาหรือว่าแทนค่าในสูตรของสัญลักษณ์ก็คือ v เท่ากับ s หารด้วย t นะครับโดยนะครับ v เท่ากับอัตราความเร็ว s เท่ากับระยะทาง t เท่ากับเวลาครับเราแทนค่าสูตรเลยนะจากการที่เราได้ทดลองมาเราได้ระยะทางหนึ่งร้อยเมตรเวลาที่เราใช้คือสี่วินาทีนะครับเราแทนค่าสูตรออกมานะครับก็จะได้เท่ากับหนึ่งร้อยหารด้วยสี่เนี่ยผลลัพธ์ออกมาเป็นยี่สิบห้าดังนั้นผลลัพธ์ของอัตราความเร็วเท่ากับยี่สิบห้าเมตรต่อ วินาที ครับในเรื่องของการหาอัตราเร่งนะครับ เรามีสูตรนะครับในการหาอัตราเร่งก็คือ อัตราเร่งเท่ากับความเร็วปลายนะครับลบด้วยความเร็วต้นแล้วก็หารด้วยเวลานะเราแทนค่าสัญลักษณ์ของสูตรนี้ด้วย a เท่ากับ วี สอง ลบ วี หนึ่ง หารด้วย t นะครับ โดย a เท่ากับอัตราเร่งนะครับ วี หนึ่ง เท่ากับความเร็วต้น วี สอง เท่ากับความเร็วปลายนะครับ t เท่ากับเวลานะเราแทนค่าสูตรอัตราเร่งนะครับด้วย a เท่ากับ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า คือความเร็วปลายนะครับ เราได้จากการหาอัตราเร็วนะครับ ที่เราได้มานะครับ ยี่สิบห้า เมตรต่อ หนึ่ง วินาทีนะส่วนความเร็วต้นนะครับ มีค่าเป็นศูนย์นะครับ ความเร็วต้นนี่คือวัตถุยังไม่มีการเคลื่อนที่นะครับ เพราะฉะนั้น ยังมีค่าเป็นศูนย์อยู่นะครับ แล้วก็หารด้วยเวลา สี่ วินาทีนะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์มา ยี่สิบห้า ลบศูนย์ก็เหลือ ยี่สิบห้า เท่าเดิมนะครับ แล้วก็ สี่ หารนะครับ ก็กลายเป็น ยี่สิบห้า หารด้วย สี่ ผลลัพธ์ออกมาเป็น หกจุดสองห้า เมตรต่อวินาทีกำลังสองนะครับ นี่คืออัตราเร่งครับ ต่อไปนะครับเป็นการหาค่าแรงนะครับ เรามีสูตรการหาค่าแรงก็คือแรงเท่ากับมวลคูณด้วยอัตราเร่งนะเราแทนสัญลักษณ์ของสูตรนี้ด้วย F เท่ากับ เอ็ม เอ F ก็หมายถึงแรงนะครับ M ก็หมายถึงมวลก็คือเป็นน้ำหนักของวัตของวัตถุนั้นนะครับ ซึ่งมีหน่วยเป็นกิโลกรัม A ก็คืออัตราเร่ง เราแทนค่าสูตรนะครับของแรงนะครับ ก็เท่ากับ F เท่ากับ ศูนย์จุดสอง คูณด้วย หกจุดสองห้า นะ ศูนย์จุดสอง นี่คือเป็นน้ำหนักของวัตถุนะครับ ก็คือจรวดน้ำซึ่งมีน้ำหนักเท่ากับสองร้อยกรัมนะครับทำเป็นกิโลกรัมก็เท่ากับ ศูนย์จุดสอง นะครับ ส่วน หกจุดสองห้า คืออัตราเร่งที่เราหาผลลัพธ์ได้จากสูตรที่ผ่านมา คูณกันนะครับก็ ศูนย์จุดสอง คูณด้วย หกจุดสองห้า ก็มีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดสองห้า นะครับ นิวตันนะครับ อันนี้ก็คือเป็น นะครับค่าของแรงที่เราได้นะครับ